ให้บ่าวกดว่าเป็นหางเครื่องดีบ่ เดี๋ยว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  stop ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงนี้นะน้องแหม่มเดี๋ยวจะขอถามท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าทุกคนเลยเนาะมีท่านใดเล่น Facebook บ่บ่าวกดเล่น Facebook บ่
เล่นเฟซบุ๊ก
เอื้อยอมอนเล่น Facebook บ่ พระท่านเล่น Facebook บ่ อยากจะเอิ้นว่าย่าพอ Facebook เพลงต่อไปนี้ ในอัลบั้มชุดมักบ่าวแก่ย่ามเด็กก็กดไลค์ ฟ้าแจ้งจังปางกันยังเล่นเฟซบุ๊กอยู่ อ่ะเพลงที่สองได้เพลงที่สองเพลงที่สอง ยามมือสวยก็ไปเล่นเฟซบุ๊กบัดคนอยู่ไกลอ้ายคือบ่อยากเว้านำซั่น บัดคนอยู่ไกลอ้ายบ่อยากเว้านำนางกดแต่ไล่อยู่นำนำ จังแม่นเวรกรรมอ้ายมาเป็นหลายตั้งเพิ่นว่าเด้ออ้าวมาเต้นน้ำกันม่วนอ่ะ ผู้ใดมาวัดมื้อนี้ได้บุญแล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงม่วนๆเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านที่เปิดกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะเออเออสาวอมรเพิ่นถ่ายทอดสดเนาะ ฝากไว้ในยะพอเฟซบุ๊กอ่ะฝากก๊อตมาเต้นกับพี่หน่อย แดนเซอร์ไปใส่เบิร์ด กันหน่อย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ เข้าแลกแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน เอิ้นใส่ยำใดทำท่าบ่ได้ยินเห็นแต่อายอินหน้าเฟซเป็นประจำเจ้าเป็นไห้อีหลีบัดคนอยู่พี่อายบ่อยากเว้านำนางกดแต่ไล่อยู่นำนำนางกดแต่ไล่อยู่นำนำจังแม่นเว้นกรรมอายมาเป็นลายตา อ้าว เด้อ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 แล้วก็บ่ยอมเข้านอนเจ้านางอ่อนจนฟ้าแจ้งจางปาง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่างอ้ายเฮ็ดคือจังเป็นผู้บ่าวสาวน้อย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ระวังเด้ออ้ายค่อยสิตามไปซอย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยข่อยสิสั่งเจ้าก้อยใส่กับเฟซบุ๊ก มีผู้ใดเล่นเฟซบุ๊กขอเสียงหน่อยเด้อ โอ้ยเนี่ยพอเฟซบุ๊กวันนี้เพิ่นเอิญเขาย่ำแม่สิบดอลลาร์เท่านั้นนะเจ้าอ่ะ อ่ะช่วยกันหน่อยเร็วเด้อ เอ้า รู้สึกว่าน้องก๊อตเราเนี่ยเล่นแต่เฟซบุ๊ก เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ข้าวแลงแกงงาเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน เอิ้นใส่ยำใดทำท่าบ่ได้ยินเห็นแต่อายอินหน้าเฟซเป็นประจำเจ้าเป็นไห้อีหลีบัดคนอยู่ใกล้อายบ่อยากเว้านำนางกดแต่ไล่อยู่นำนำ น บทแต่ไล่อยู่น้ำนำจังแม่นแม่นกำอายมาเป็นลายตา นอนกับบ่นอน เด้อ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 แล้วกะบ่ยอมเขานอนเจ้านั่งอ่อนจนฟ้าแจ้งจางปาง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่างอายเฮ็ดคือจังเป็นผู้บ่าวสำน้อย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ระวังเด้ออายค่อยสิตามไปซอย ข้างคอยเห็นอยู่กับสาวสำน้อย ข้างคอยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยคอยสิสับเจ้าไปใส่กับเฟซบุ๊ก ขอที่โป้หน่อยแล้ว เฟซบุ๊ก อันพี่น้องบ่สบายก็กดยังไง ให้เป็นยังก็กดไลค์ อีหยังนี่ เป็นไงพี่น้องมวนอยู่บ่ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์นะคะ เป็นไงมวนบ่อ่ะเป็นน้ำจิ้มน้ำจ้อยน้ำย่อยเนาะเอาเป็นว่าผู้ใดมาเมื่อนี้ก็ถือว่าได้บุญบุญลายสายยาวน้องแหม่มมีโอกาสได้มาพ้อกันเนาะจริงๆแล้วเมื่อนี้น้องแหม่มจะต้องอยู่ที่มินนิโซตาแต่สายบุญวัดของเฮานี่แหงกว่าได้สามารถดึงแม่เล็กเอาน้องแหม่มมายืนตรงนี้ได้ขอขอบใจประชาชนทุกท่านเลยเจ้าขอบใจหลายเด้อ
เบิดแล้วบ่ เอาละบ่มีอีกบ่